สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเข้าใช้งานระบบ โดยจะเป็นระบบประเมินคุณภาพบัณฑิตระดับปริญญาตรีผ่านเครือข่ายนะครับ ขั้นแรกให้ท่านไปที่เว็บไซต์ของกองแผนงาน ให้ท่านเลื่อนลงครับ ท่านจะพบกับแบนเนอร์ด้านขวามือ ชื่อแบนเนอร์ประเมินคุณภาพบัณฑิตระดับปริญญาตรีผ่านเครือข่ายนะครับ เมื่อคลิกไปแล้วท่านจะเจอกับหน้าหลักของระบบนะครับ โดยในปีนี้นะครับกองแผนงานได้มีการปรับปรุงขั้นตอนการทำงานของระบบ ให้รองรับการทำงานในระดับหลักสูตร โดยจะมีองค์ประกอบและฟังก์ชันการใช้งานหลักๆ 4 ส่วนด้วยกัน คือ ส่วนของการตรวจสอบสถานะของข้อมูลสถานที่ทำงาน และสถานะของบัณฑิต ส่วนของการส่งออกแบบสอบถามถึงนายจ้างบัณฑิต ส่วนของการรายงานเพื่อติดตามสถานภาพการบันทึกข้อมูลเพื่อให้ได้ตามเป้าหมาย และส่วนของการรายงานผลการประเมินคุณภาพบัณฑิตนะครับ โดยระบบจะประกอบด้วย 3 เมนูหลักคือ เมนูหน้าหลัก เพื่อใช้สำหรับการประชาสัมพันธ์หัวข้อข่าวสาร เมนูรายงานเพื่อใช้แสดงสถานภาพการบันทึก แสดงคะแนนการประเมินของบัณฑิต และสรุปรายงานในมิติต่างๆนะครับ โดยในที่นี้ให้ท่านเลือกไปที่รายงานสถานภาพการบันทึกและติดตามข้อมูล ให้ท่านลองคลิกดูครับ เมื่อคลิกแล้วจะแสดงรายงานสถานภาพการบันทึกเป็นรายหลักสูตรนะครับ พร้อมทั้งรายงานจำนวนผู้สำเร็จจำนวนผู้สำเร็จที่มีนายจ้างจำนวนที่ต้องส่งแบบประเมินจำนวนแบบประเมินที่ต้องการ และจำนวนแบบประเมินที่ต้องการเพิ่มเติมนะครับ โดยหลักสูตรสามารถมาดูสถานะการบันทึกข้อมูลได้จากเมนูนี้นะครับ ซึ่งสถานะการบันทึกนี้จะรายงานเป็นแบบเรียลไทม์ เมนูถัดมานะครับ จะเป็นเมนูสำหรับเจ้าหน้าที่ เพื่อให้เจ้าหน้าที่ล็อกอินเข้าไปปฏิบัติงานนะครับ โดยในส่วนของการเข้าใช้ระบบให้ท่านกรอก User Account นนทรีของท่าน พร้อมกับเลือกวิทยาเขตที่ท่านสังกัดกด Submit ครับ เมื่อกดไปแล้วท่านจะพบกับ 5 เมนูหลักนะครับ ก็คือเมนูสถานภาพการบันทึก เมนูสำหรับส่งออก ดาวน์โหลดข้อมูล คู่มือ และออกจากระบบ โดยผมจะขออธิบายการใช้งานเป็นลำดับตามขั้นตอนการปฏิบัติงานนะครับ ซึ่งในแต่ละขั้นตอนอาจเป็นการใช้งานควบคู่กันระหว่างแต่ละเมนูเข้าด้วยกันนะครับ ในส่วนนี้จะเป็นขั้นตอนการทำงานติดตามสถานภาพการบันทึกนะครับ ให้ท่านไปที่เมนูสถานภาพการบันทึก เมื่อท่านเลือกแล้วท่านจะพบกับชื่อหลักสูตรของท่านที่ท่านรับผิดชอบนะครับ สถานะการส่งออกนะครับ ซึ่งจะประกอบด้วยส่งออกและไม่ส่งออก โดยคำว่าส่งออกคือ ข้อมูลบัณฑิตและสถานที่ทำงานมีความสมบูรณ์ครบถ้วนพร้อมส่งออก สถานะไม่ส่งออกคือ ข้อมูลบัณฑิตและสถานที่ทำงานยังไม่สมบูรณ์ หากท่านต้องการส่งออกบัณฑิตกลุ่มนี้ ท่านต้องสอบถามหรือค้นหาข้อมูลเพิ่มเติม ในที่นี้จะเลือกเป็นส่งออกนะครับ กด Submit ครับ เมื่อท่านกด Submit แล้วท่านจะพบกับรหัสประจำตัวนิสิต ชื่อนามสกุล หลักสูตร ลำดับที่แบบประเมิน และสถานภาพการประเมินนะครับ โดยในส่วนสถานภาพการประเมินที่ท่านเห็นเป็นสัญลักษณ์กากบาทอยู่หมายถึง ยังไม่ได้รับแบบประเมินจากนายจ้าง ไม่ว่าจะเป็นทั้งทางออนไลน์หรือทางไปรษณีย์นะครับ ซึ่งเมื่อนายจ้างทำการประเมินมาแล้วนะครับ ระบบจะทำการเปลี่ยนสัญลักษณ์จากกากบาทเป็นติ๊กถูกให้นะครับ ขั้นตอนถัดมานะครับ จะเป็นขั้นตอนของการส่งออกครับ ให้ท่านไปที่เมนูสำหรับส่งออก ท่านจะเห็น4เมนูย่อยนะครับ ขั้นแรกนะครับ ให้ท่านไปที่เมนูย่อยที่อยู่ส่งกลับก่อนนะครับ เพื่อตั้งค่า default ที่อยู่ส่งกลับสำหรับนายจ้างเพื่อส่งกลับมายังหลักสูตรของท่านนะครับ โดยให้ท่านลงไปที่สัญลักษณ์รูปดินสอสีเขียวนะครับ คลิกนะครับ เพื่อแก้ไขและให้ท่านกรอกรายละเอียดข้อมูลของหลักสูตรของท่านนะครับ เมื่อท่านกรอกรายละเอียดเสร็จแล้วให้ท่านกดบันทึก โดยในการส่งออกของระบบนี้นะครับ จะสามารถส่งออกได้ 2 วิธี คือส่งออกทางไปรษณีย์และส่งออกออนไลน์ ในที่นี้เราจะแนะนำการส่งออกทางไปรษณีย์ก่อน ให้ท่านไปที่เมนูทางไปรษณีย์นะครับ ให้ท่านกรอกรหัสประจำตัวนิสิตและกด Submit จะปรากฏชื่อนามสกุลคณะหลักสูตร หมายเหตุครับ ซึ่งในหมายเหตุนี้เป็นชาวต่างชาติ หมายถึงว่านายจ้างของบัณฑิตท่านนี้เป็นชาวต่างชาติ ต้องการแบบประเมินเป็นภาษาอังกฤษ ซึ่งเมื่อท่านเลื่อนลงมาท่านจะเห็นตัวอย่างหนังสือขอความอนุเคราะห์ แบบประเมินซึ่งมีให้ท่านโหลดได้ทั้งแบบภาษาไทยแบบภาษาอังกฤษ ที่อยู่เพื่อการส่งกลับ หมายถึงที่อยู่ที่นายจ้างส่งกลับมาหาท่านที่ท่านกรอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ที่อยู่ส่งออก อันนี้หมายถึงที่อยู่ส่งออกของนายจ้าง การเปลี่ยนแปลงที่อยู่ส่งออก หมายถึงว่าในกรณีที่บัณฑิตต้องการเปลี่ยนแปลงที่อยู่การส่งออก ท่านสามารถแก้ชื่อบริษัทใหม่ของบัณฑิตได้นะครับ ในที่นี้จะลองให้ท่านดูแบบประเมินเป็นภาษาไทยนะครับ ให้ท่านลองคลิกนะครับ เมื่อคลิกแล้วท่านจะพบแบบประเมินเป็นภาษาไทย ซึ่งมีระบุชื่อนามสกุลรหัสนิสิตนะครับ โดยแบบประเมินนี้ก็มี QR code ให้นายจ้างสามารถประเมินทางออนไลน์ได้ ให้ท่านลองเลื่อนลงมานะครับ แบบประเมินนี้จะเป็นแบบประเมินที่ส่งจดหมายออกหานายจ้างนะครับ ด้านท้ายของแบบประเมิน จะปรากฏชื่อที่อยู่ของหลักสูตรของท่าน ที่ท่านกรอกไปเมื่อสักครู่นี้ เพื่อใช้สำหรับให้นายจ้างส่งกลับมานะครับ โดยการกดโหลดแบบประเมินนี้ครับจะเป็นการโหลดแบบประเมินเป็นรายบุคคลนะครับ โดยหากท่านต้องการจัดทำแบบประเมินของบัณฑิตท่านอื่น ให้ท่านกรอกเลขประจำตัวนิสิตของบัณฑิตท่านนั้นใหม่ และกด Submit ครับ ระบบจะแสดงเป็นข้อมูลแบบประเมินของบัณฑิตท่านใหม่นะครับ เมนูถัดมานะครับ จะเป็นเมนูสำหรับทำซองจดหมายนะครับ โดยชื่อว่าเมนูดาวน์โหลดที่อยู่ส่งออกครับ ให้ท่านเลือก และกดคำว่า Export จะเป็นสัญลักษณ์รูปไฟล์ Excel ครับ กดดาวน์โหลดครับ ให้ท่านเลือกใช่ครับ เมื่อโหลดมาแล้วท่านจะพบกับจากหน้าซองนะครับซึ่งประกอบด้วยชื่อนามสกุล ตำแหน่งนายจ้าง ฝ่ายนายจ้าง บริษัท รายละเอียดที่อยู่ของนายจ้างนะครับ แล้วก็วงเล็บด้านล่างของซอง โดยท่านสามารถนำไฟล์ Excel นี้ไปใช้วิธีการ Mail Merge จัดทำเป็นซองจดหมายสำหรับส่งออกได้นะครับ ต่อไปจะแนะนำวิธีการส่งออกแบบที่ 2 แบบออนไลน์นะครับ โดยให้ท่านไปที่เมนูสำหรับส่งออก เลือกเมนูย่อยทางออนไลน์ เมื่อท่านคลิกแล้วจะปรากฏ QR code แบบประเมิน โดยท่านจะสามารถจะส่ง QR code นี้ พร้อมทั้งชื่อ นามสกุล และรหัสประจำตัวนิสิตผ่านทางช่องทางออนไลน์ต่างๆ ให้แก่บัณฑิต หรือนายจ้างของบัณฑิต เพื่อทำการประเมินได้ครับ โดยหน้าจอของการประเมินจะเป็นหน้าจอดังนี้ โดยนายจ้างต้องกรอกรหัสประจำตัวนิสิตพร้อมทั้งชื่อนามสกุลเพื่อทำการเข้าประเมิน เมนูหลักถัดมาจะเป็นเมนูดาวน์โหลดข้อมูล เพื่ออำนวยความสะดวกในการตรวจสอบ ติดตาม และเป็นข้อมูลพื้นฐานในการใช้ประโยชน์ในรูปแบบอื่นๆ ท่านสามารถดาวน์โหลดข้อมูลบัณฑิตที่ส่งออก หรือไม่ส่งออก ท่านสามารถดาวน์โหลดข้อมูลบัณฑิตที่ยังไม่บันทึกแบบประเมิน เพื่อใช้ในการติดตามได้ รวมทั้งท่านสามารถดาวน์โหลดข้อมูลดิบแบบประเมิน ได้ที่เมนูนี้ครับ เมนูหลักถัดมาเป็นคู่มือ ซึ่งท่านสามารถเข้ามาดาวน์โหลดคู่มือการใช้งาน เพื่อศึกษาวิธีการใช้งานเพิ่มเติม พร้อมทั้งสามารถดาวน์โหลดแบบฟอร์ม แบบประเมินทั้งรูปแบบภาษาไทยและภาษาอังกฤษได้ครับ และเพื่อความปลอดภัยของข้อมูล ป้องกันผู้อื่นมาสวมสิทธิ์ จึงควรล็อกเอาท์จากระบบเมื่อเลิกการใช้งานระบบทุกครั้งนะครับ ขอบคุณครับ